เอมี่เล่นอะไรเนี่ยควันเต็มบ้านเลย
โอ้
มาเล่น Magic Mixie กัน
มันนี้น้องอะไรมาเล่นอีก
โหมันแกะอันนี้เสียดายจังเลย
ตอนแกะเสียดาย packaging มากๆเพราะสวยจริงๆ
ช็อตนี้ปวดใจอ่ะ โอ้มีกระทาด้วยเหรอ
Wish อยู่ข้างหลัง
โอ้นี่ไฟติดแล้ว เราไม่รู้เราทำอะไรกันอยู่
ตอนแรกงงๆวิธีเล่นกันมาก
ฮะ แล้วตัวมันจะออกมาเลยวะเนี่ย
ไม่รู้ว่าไม่แน่ใจ
โอ้แย่แล้วแย่แล้ว เอ้า เฮ้ย เอมี่เอาตัวออกมาเลย <laughs> ยังไม่รู้เรื่องว่าทำอะไรอยู่
แต่น้องเผลอกดกระทาเรียกตัวออกมาเลย
ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น อุ้ย มีควันออกมาจริงๆด้วยอ่ะ
ต้องเปิดคู่มือดูซะหน่อย
เอา ควันเต็มไปหมดเลย ดูดิควันเต็มไปหมดเลย
Step one,
ต้องไล่คาถา7ขั้นตอนกว่าจะเอาตัวออกมาได้
we didn't do this.
จะได้เป็นตัวอะไร อุ้ย โอ้เขามายังอ่ะ เขามายัง
ยัง
นี่ก็ไล่คาถาเวทมนต์ไปเรื่อยๆ
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย อุ้ย มีเสียงแล้ว <laughs> นี่กี่ step แล้วครับ
ยัง step ที่4
โอ้
ตอนนี้อีก2 step
หืมอุ้ยเขาโวยวายแล้ว อีกหนึ่ง step เหรอ อุ้ยตื่นเต้นจัง ฮะเขามาแล้วเหรอ
เหมือนน้องมิกซี่พร้อมออกมาแล้ว
อุ้ยมาแล้ว โอ้โหควันควันควันขโมงเลย มาแล้วมาแล้ว เขาคือตัวอะไร
ขั้นตอนสุดท้ายควันออกมาเยอะมากๆ
โอ้ เฮ้ย เดี๋ยวไฟ alarm มันดังวะเนี่ย <laughs> มาแล้ว
ในที่สุดน้องมิกซี่สัตว์เลี้ยงเสร็จแล้วก็พร้อมออกมาแล้วหน้าตาเขาจะเป็นยังไงนะ
โอ้โห มาแล้วและตัวสีฟ้า
สีฟ้า
เป็นหมาด้วย มาแล้วสัตว์เลี้ยงของเอมี่
เปิดยังไงอะ
อลังการงานสร้าง
สิ้นสุดการรอคอยน้องน่ารักมากๆเลย
เขามาแล้วรอพี่เอมี่นานมาก
ไว้ติดตามตอนต่อไปค่ะ